สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง NOTLOL ct วันนี้เราก็จะ มาหาดาบคิริโตะกันนะครับผม ดาบดำโอเคน้องคนนี้ เอฟ ซี คนนี้อีกแล้วนะครับผมจะพาเรามาหานะครับผม ผมเนี่ยอัดคลิปไปทีนึงแล้วแต่ว่า เดี๋ยวมันนานเกินไปผมก็เลยอัดใหม่เลยดีกว่าโอเค รู้สึกว่าเราจะต้องฆ่าไอ้พวก monster เฮ้ย monster ตรงนั้นนะผมมันจะถือดาบคิริโตะดาบดำอยู่นะผม อาจจะแบบโอกาส drop หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้อง save จุดเกิดก่อน มีที่ save หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับผม ผมขอดูจุด save ก่อน อืม ไม่น่ามีเนาะ ไม่น่ามีจุด save เดี๋ยวนะผมจะต้องใช้ skill สึนามิ skill อะไร skill F ใช่ไหม สึนามิ ย่า กวาดล้างให้หมด เราเราต้องตีมันจนกว่าจะได้ใช่ไหม skill E ตุบ ทุบพื้น โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 นะครับอืม โอเคมา รอสึนามิกันเลย เอ้า อีกแล้วเหรอทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวผมไปใหม่ อืม มันไม่มีจุด send spawn เหรอ เดี๋ยวผมต้องหาจุด send spawn แบบใกล้ๆที่สุดแล้วก็แล้วกันนะผม จะได้ไม่ต้อง ไปกลับแบบช้าๆแบบนี้นะผม เวลแปดร้อยแล้วโอเค เวลผมอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะผมเพราะว่า อะไรวะ มีรีวิวผลปีศาจ ผมอ่านไม่ค่อยออกอะครับทุกคน อืม ต้องการรีวิวผลปีศาจเหรอ นิดไม่ใช่ดิอันนั้นมันวอนวอนแต่ว่าต้องการ เดี๋ยวนะผมขอหาจุด save ก่อน อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่จุด save ไหม ขอให้ใช่เถอะ Click to send spawn โอเค เราคลิกแล้วนะทุกคน เพราะว่าเกาะนี้มันไม่มีที่ set spawn อ่ะ เสียดายที่ผมไม่ได้ใช้ผลบินได้นะ ถ้าผมได้ใช้ผลบินได้ เฮ้ย อะไรอะ นั่นคือตัวอะไรอะทุกคน บอสเหรอ อ๋อ ไม่ต้องขึ้นใช่ไหมโอเค นั่นบอสป่ะนั่นอะผมยังไม่เคยเจอเลย ขึ้นเกาะแล้วกด F เลยนะทุกคน F อืมอืม วิ่งเลย จังหวะนี้ต้องวิ่งเลย อ้าวปะโท ไม่เป็นไรครับผม ผม set spawn ไว้ใกล้ ally เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมยังไม่ได้ ally ผมลืม ally ally ตอนนี้ช่องของผมก็ใกล้จะถึงสามร้อย sub แล้วนะครับทุกคน โอเค ไม่มีจุด set spawn ให้จริงๆดิ มันจะลำบากมากเลยนะทุกคน โอเค เรียบ ทุบพื้น ฟัน มีอะไรอะไรอีกตัว skill T skill T โอเค skill E skill R ทุบพื้น โอเค skill F ยังใช้ไม่ได้นะทุกคน skill E skill F สึนามิ ยังไม่ drop นะครับทุกคน เฮ้ย อันนี้บอสปะเนี่ย เฮ้ย อัน อันนี้บอสแน่เลย ไอเนี่ย อันนี้บอสแน่เลยทุกคน น่าจะบอสแหละนะทุกคน อ๋อ คือเราไม่ต้องสนใจ monster เท่าไหร่ เอ้า เขาไปอยู่ทำไมตรงนู้นเนี่ย คือเกมนี้จากที่ผมสังเกตนะผม เลือดของบอสมันจะไม่รีใช่ไหม หาคิดสังเกตนี่กดอะไรนะ V ป่ะ อ่า V โอเค โอ๊ย เอ้า หาคิดสังเกตอะไรวะเนี่ย เอาออกก่อน เอาออกก่อน อ่ะ รู้สึกว่าเขาน่าจะเก่งกว่าผมนะผม เอฟ ซี ผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมกระจอกมากเลย เป็นการหาดาบที่ลำบากมากเลยนะทุกคน บอสตายยังอะยังไม่ตายนะ เราต้องรีบไปช่วย เอฟ ซี นะผม ทุบ สึนามิ โอเค ใจเย็น ไหนอะ อยู่ไหนวะ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันรีเหรอ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะทุกคน อะไรของผมกันเนี่ย คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะแบบมาหาดาบคิริโตะนะครับผม แต่ถ้าใครดูแล้วชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ซับสไครบ์ด้วย อ่าโอเค สวยงาม เดี๋ยวนะ ดาบโยรุ ใจเย็นๆสิ โอ้โห เต็ม เต็มเต็มเลย ไหวไหม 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 อ้าว ตายแล้ว คือเราต้องตีจนกว่ามันจะ drop ใช่ไหม เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้ add ไลน์ เอ้า ก็ add แล้วนี่ ผม add แล้ว โอเคนะ มา อ๋อนี่ไง F สิ F โอเค เราไม่ต้องใช้หรอกไอฮาคิเนี่ย มันคือฮาคิใช่ไหม เอ้า โอเค อ่า โอเค ไม่เป็นไรครับผม แค่ตายนิดเดียว เท่านี้ ไม่ต้องห่วงนะครับผม คลื่นสึนามิ ตูม เฮ้ย ทำไม ได้ add ไลน์กับเขาเนี่ย อุ้ย ใจเย็น ใจ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ คุณอย่าเพิ่งทำร้ายผมเลย อือ เอ้า เดี๋ยวนะ ก็ add ไลน์ไม่ใช่เหรอทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว bug เหรอ โอเค add แล้วอะ ผม add ไลน์แล้วนะ สงสัยเขาออกเข้าใหม่หรือเปล่ามันเลย bug โอเคมาตีต่อเลย ผมยังงงอยู่เลยว่ามันหายังไงวะเนี่ย แต่ตอนแรกที่ผมมานะ ผมเห็น ถ้ำตรงเนี้ย ไอตอนที่มา เราเปิด skill จากไกลๆได้ไหม อ่าได้ได้ได้ อันไหนต่อ อาไม่ถึงนะผม อีชก ชก ชกบอกเลย ชกมวย อืม โอ๊ย ในถ้ำนี้มันมีอะไรอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันดาบ แต่ทำไมตังผมมีอยู่ยี่สิบล้าน เขาให้ผมวะ อืม ทุบ อย่ามายุ่ง โอเค ขอลองเทสหน่อย อ้าว ก็ยังรออยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แอดไลน์ เดี๋ยวนะ ของเขานี่เอ้ย เฮ้ย ได้แล้วทุกคน ผมได้มาแล้ว ทุกคนดูสิ ผมได้ดาบ คิริโตะมาแล้วทุกคน ว้าว เราใช้เวลาในการตีคลิปนี้สิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวเราเอาไปให้ เอฟ ซี เขาดูก่อนนะผม เขาจะได้รู้นะ นี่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  นี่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  นี่นี่นี่ นี่ดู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 สิ ได้ได้แล้ว แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อครับผม ผมอยากได้ดาบคู่อ่ะ อีกอันหนึ่งอะทำไงต่อ แต่ว่าอะไรอะ ฉุบ ตามเหรอ คือออก